วันนี้ก็อยู่ทุ่งนานะครับ ก็บนหาฝนนะครับ เมื่อวานนี้นะ เมื่อคืนนี้ก็ตกลงมาแล้วนะครับ ก็มีน้ำเลยแหละครับบัดนี้อยู่ให้นานะ เมื่อวานนี้บ่มีน้ำมาแล้วครับ ครับน้ำเมื่อคืนนี้นะครับ ก็เอาลอบนะครับ มาดักปลาไว้นะ ก็ยังบ่มีอย่างเข้าดอกครับ เมื่อวานนี้ก็บนหาน้ำเนาะครับ ว่ามันทำยากนะวันนี้ ก็มีน้ำแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ตกตกลินลินก็ตกนานเลยครับ เมื่อคืนนี้นะ ตกจนนั้นแจ้งจังเช้านะครับ ก็เพิ่งหยุดตกนี่แหละครับ น้ำก็มีแล้วก็ก็มาซ้ำเข้าอันนี้แหละครับ เข้าอันตัวที่มันเป็นว่างนั่นแหละครับ ที่มันบ่เกิดนะ เอ็ดยากแหละครับ เมื่อวานนี้มันเหนียวติดมือนะ แต่วันนี้มีน้ำแล้วครับ แปลงนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คือจัดออกจากตัวที่มันที่นะครับ คือม่องนี้มันที่นะครับ ก็ลกออกนะ ลกออกให้มันต้นห้างนะ เอาไปใส่ม่องอัน มันเป็นว่างนะครับ ตัวนี้หยุดตกแล้วครับ แต่ท้องฟ้าก็ยังมืดครึ้มอยู่นะครับ แต่ก็บ่มีฝน มันตกตอนหกทุ่มมาแล้วครับ เมื่อคืนนี้นะ หกทุ่มมาหาตีหนึ่งนี่แหละครับ ก็ตกแห้งในช่วงหนึ่งจากนั้นมาก็ลินลินมาเรื่อยๆนะครับ บนเมื่อวานนี้บนว่าทำยากนะครับ ว่ามันดินมันติดมือเนาะครับ ย่างไปยากนะ ก็จะทำให้มันเสร็จนั่นแหละครับ ก็ทำเสร็จแล้ววันนี้ครับ ก็อย่างตั้งแต่อันลกหญ้าแหละครับลกหญ้าก็บ่หลายดอก ก็หมู่เพิ่นก็ใส่อันสารเคมีเนาะครับปะวัชพืชใบมนเนาะ อันนี้มันบ่หลายก็เลยอันลกเอานะครับ หาเวลามาลกยามเช้าก็มาแต่เช้าๆนะครับ ก็เห็นว่ามีน้ำไหลก็เลยเอาวันลอบนะครับ มาดักปลาไว้นะครับ ก็มาลุ้นกันสิมีอย่างถือบ่นี่ครับ นั่นแหละครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาเนาะครับ เมื่อวานนี้ก็บ่นว่าแห้งแล้งเนาะครับ วันนี้ก็มีน้ำแล้ว แต่ว่าน้ำห้วยก็ยังอยู่โกนห้วยพุ่นเด้ครับเบิ่งแน่นวันนี้นาดำก็มีน้ำแล้วนี่ครับ เมื่อวานนี้บ่มีจังซี่เด้ครับ เมื่อวานนี้แห้งนะ ตกเมื่อคืนนี้ก็ได้น้ำแล้วนะครับ คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ